รถยอดเยี่ยมแห่งปี 2559 ในขนาด 800 ถึง 900 ซี.ซี. นั้นตกเป็นของ Kawasaki Z800 อย่างแน่นอน 100% ครับ Z800 นั้นวางจำหน่ายในเมืองไทยตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2556 นับถึงวันนี้เป็นเวลากว่า 3 ปี ต้องบอกเลยครับว่า 3 ปีที่ผ่านมานั้น Z800 สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างยิ่ง ด้วยดีไซน์ที่มีความก้าวร้าวดุดันในแบบ Aggressive Design เปิดตัวมาด้วยราคา 375,000 บาท โดยไม่มีคู่แข่งเปรียบเทียบแม้แต่รุ่นเดียว เพราะว่า Honda เองก็เป็นขนาด 650 ซี.ซี. แต่ Kawasaki นั้น 800 ซี.ซี. ให้พลังเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว 4 วาล์วต่อสูบ 806 ซี.ซี. นะครับให้พลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 113 แรงม้าที่ 1,200 รอบต่อนาที ให้พลังอัตราเร่งที่เร้าใจ ซุ้มเสียงเครื่องยนต์และท่อไอเสียนั้นดุดันอย่างมากมายทีเดียว แฟนๆ Kawasaki ที่ชื่นชอบ 4 สูบเรียงนะครับ แต่ว่าในขนาด 650 ซี.ซี. นั้นไม่มีให้เล่น ต้องก้าวข้ามขึ้นไปเล่น 800 ซี.ซี. ดังนั้นยอดขายของ Z800 จึงเติบโตอย่างมากมายในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา และในปี 2559 นี้ ยอดขายของ Z800 ทำได้พอๆกับ 3 รุ่นของ 650 ซี.ซี. รวมกัน ทั้ง ER6N Ninja 650 และ Versys 650 ดังนั้นรถสปอร์ตบิ๊กไบค์ขนาดกลาง 800 ซี.ซี. ยอดเยี่ยมแห่งปี 2559 จึงตกเป็นของ Z800 อย่างแน่นอนครับ สำหรับรถซูเปอร์สปอร์ต 1,000 ซี.ซี. ยอดเยี่ยมแห่งปี 2559 นั้นก็คือรุ่น ZX-10R ของ Kawasaki ครับ ตลอดช่วงเวลาของการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลก World Superbike ในช่วง 4 ปีที่ผ่านมา ปรากฏว่า Kawasaki นั้นสามารถคว้าแชมป์โลกมาครองได้ถึง 3 ปี ก็ประกอบไปด้วยทอมไซส์เป็นแชมป์โลกในปี 2013 โจนาธานเลียนะครับแชมป์โลก 2 ปีซ้อน ก็คือปี 2015 และ 2016 ด้วยรถแข่ง Kawasaki ZX-10R ให้พลังแรงม้าสูงสุดในแบบ standard นะครับ 200 PS ที่ถือว่านะครับคาวานั้นก้าวล้ำนำหน้ากว่าค่ายอื่นทั้ง 3 ค่ายของญี่ปุ่น ที่ให้พลังแรงม้าเหนือใครในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จากภาพการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลก World Superbike นั้นต้องยอมรับครับว่า Ninja ZX-10R นั้นให้พลังแรงม้าแรงบิด และความเร็วที่เหนือกว่าค่ายอื่นอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าคู่แข่งอย่าง Yamaha YZF R1 และ R1M รุ่นใหม่ จะมีแรงม้าเท่ากันที่ 200 แรงม้าในแบบ standard นะครับแต่ว่ารถแข่งของ Kawasaki นั้นก็ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ Honda CBR 1000 RR นั้นยังเป็นโมเดลเก่า และ Suzuki GSX-R 1000 ก็เป็นโมเดลเก่าเช่นกัน ซึ่งทั้งสองค่ายไม่ใช่คู่แข่งของ Kawasaki ZX-10R ในปีที่ผ่านมา คู่แข่งของนินจาคันนี้ก็คือ BMW S1000 RR ครับ หลังจากที่ BMW ได้มีการปรับโครงสร้างราคาครั้งใหญ่ และมีการปรับราคาของ S1000 RR ลงมาทำให้ยอดขายของ S1000 มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างมากมาย แต่ก็ยังไม่สามารถไล่จี้แซง ZX-10R ของ Kawasaki ได้ ยอดขายของ ZX-10R นั้นมีตัวเลขสูงกว่า BMW S1000 RR ทุกเดือนนะครับในช่วงปี 2559 แต่ว่าก็ยังมีตัวเลขที่ใกล้เคียงกันอยู่ บทสรุปของปีที่แล้วจึงต้องยกให้กับ Ninja ZX-10R ในการคว้าตำแหน่งแชมป์รถยอดเยี่ยมแห่งปี 2559 ไปครองอย่างแน่นอนครับ